ขณะนี้เราอยู่บนเส้นทางที่กำลังมุ่งหน้านะคะ ทุกคนไปกระบี่นะคะ และเส้นทางนี้สวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้สูงมากแล้วก็สวยเขียว พี่เมย์ชอบเส้นทางนี้มากๆเลยนะคะ ใครที่นะคะไม่ได้มาทางเพชรเกษมก็จะมีเส้นทางนี้นะคะ เรากำลังมาถึงที่อ่าวนางแล้วนะคะ ทุกคนสัญลักษณ์ของอ่าวนางก็จะมีนะคะ ภูเขาหินสวยๆแบบนี้ละค่ะ เรามุ่งหน้าเข้าสู่อ่าวนางนะคะ ทุกคน เราใช้เวลานะคะขับรถจากเขื่อนเชี่ยวหลานมาที่อ่าวนางประมาณนะคะ ทุกคนค่ะสองชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ใกล้มากๆเลยนะคะ และตอนนี้เราก็มาเจอนะคะ หน้าผาที่สวยสวยๆค่ะ พี่เมย์ชอบมากเลยเห็นในรูปอาจจะแบบว่าเล็กๆนะ แต่ว่าของจริงคือสูงและสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนเส้นทางนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เรากำลังจะถึงทะเลแล้ว ว้าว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  มันเหมือนภาพวาดเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลงมากระบี่ต้องลงมานะคะ ที่อ่าวนางนะ ส่วนตัวพี่เมย์บอกได้เลยว่า มีความสุขมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าวนางเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนโอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ นักท่องเที่ยวเพิ่งกำลังกลับกันมาจากไปเที่ยวเกาะนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะมาดูว่านักท่องเที่ยวเขาเยอะไหม อันนี้คือถ่ายในทะเลอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่บนบกเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน พี่เมย์การันตีเลยว่าตอนนี้ความคึกคักได้กลับมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นช่วงเช้า สิบโมงเช้านะคะ พี่เมย์ก็กลับมาที่อ่าวนางนะคะ เพื่อมาดูเขาขึ้นเรือนะคะ ทุกคน ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวกันขึ้นเรือเพื่อไปเที่ยวเกาะค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะนี่เส้นทางนี้คึกคักมากเลยค่ะ ฝรั่งเดินเพ่นพ่านนะคะ ทุกคนเศรษฐกิจกลับมาแล้ว แต่ว่ายังมีร้านค้าต่างๆ บางร้านที่แบบว่าเออเอ่อปล่อยเช่าเยอะแยะเลยนะคะ ใครอยากทำธุรกิจอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ พี่เมย์คิดว่าเวลานี้เหมาะแล้วค่ะ ที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ คนเก่าไปคนใหม่มานะคะ ตอนเช้าๆนักท่องเที่ยวก็เป็นกลุ่มๆแบบนี้ละค่ะ เรือเยอะมากเลย จะมีทั้งสปีดโบ๊ทแล้วก็เรือหางยาวนะคะ ที่จะพาเราไปเที่ยวเกาะต่างๆนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ทุกคนค่ะอยู่ที่คนละนะ มันแล้วแต่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ ทุกคน แต่พวกเกาะไกลๆน่ะ ส่วนมากเราจะต้องไปกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ เห็นกลุ่มนี้ไหม เขาจะรวมตัวกันนะคะ ทุกคนค่ะซื้อตั๋วแล้วก็เรือก็จะพาขึ้นเรือพาไปเที่ยวเกาะต่างๆ ค่ะ ทุกคน พี่เมย์ก็อยากไปเหมือนกันนะ แต่วันนี้เพิ่งมาถึงกระบี่นะคะ ก็เลยอยากจะพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อากาศที่กระบี่ตอนนี้นะคะ จะอึมๆคลึมๆนิดนึงนะคะ ทุกคน ท้องฟ้าไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ แต่ว่าอากาศดีมากๆค่ะ พี่เมย์นะคะ เอา